เราติดไฟแล้วนะครับเนาะฟืนติดไฟแล้วมันจะควันพุ่งสิครับ ได้การแล้วครับผม เรียบร้อยครับผม ได้ ได้ถ่านประมาณสิบ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ หลังจากที่ เอ่อเปิดเตาเก็บถ่านไปเรียบร้อยนะครับ ถือว่า ได้ถ่านประมาณสิบสอบนะครับ พอได้ใส่ครับผม มื้อนี้ก็เลยสิเอาฟืนลงเตาครับผมแต่ว่า สิเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับเนาะเปลี่ยนจะเปลี่ยนวิธีการลงฟืนใหม่ครับผม สิเลี้ยงแบบนอนครับผมอันนี้ ปกติจะเลี้ยงแบบตั้งนะครับเตาที่แล้วเลี้ยงแบบตั้ง จะได้ถ่านประมาณ สิบสอบสิบเอ็ดสอบครับผม แต่ว่าเมื่อกี้ถ้ามันถ้าไหม้หมดนะครับเนาะ ถ้าฟืนไหม้เป็นถ่านหมดก็น่าจะได้อยู่ประมาณสิบสี่ครับสิบสามสิบสี่สอบเนาะ อันนี้เหลือหลายเติบครับผมนี่เหลือประมาณสอบกว่าๆสองสอบ มื้อนี้ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีใหม่ครับ เปลี่ยนเป็นแบบนอนครับผมอันนี้ มาติดตามเบิ่งครับว่ามันจะได้ อ่าเป็นถ่านเหลือหลายปานใดนะครับเนาะ เราจะยัดฟืนได้หลายปานใด นี่ครับสภาพเตาข้างในครับผม ยังถือว่า คงสภาพดีอยู่ ดินก็บ่บ่ร่อนปานใดนะครับ สังเกตเบิ่ง ก็ถือว่าแข็ง ดินแข็งอยู่พอสมควรครับ ถ้า ดินที่เฮาปั้นบ่ทนความร้อนดีมันก็จะเป็นร่วนเนาะครับเนาะเป็นร่วนซุยลง ถือความร้อนแน่ก็เป็นซุยลงครับผม อยู่ที่อยู่ที่ดินครับผมถ้า ดินดีก็ได้หลายปีครับ เอาละครับผมเดี๋ยวขอเวลาเอาฟืนลงเตาสักคราวนะครับเนาะ ก็สิเลี่ยงจากฟืน ขั้นตอนการเลี่ยงก็สิเอาฟืนหน่อยลงก่อนครับผมประมาณประมาณแขนนะครับ เอาลงเป็นเป็นชั้นแรกก่อนเอาว่าง ว่างแนว แนวเฉียงไปหาไปหาปากปล่องควันนะครับ นั่นตัวนี้จะเป็นปล่องควัน ตัวนี้จะเป็นทางเขาทางเขาไฟครับผมนี่ เขาก่อไฟครั้งแรกเขาจะก่อขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ ปล่อย ให้ ว่างว่างว่างฟืนนะครับว่างฟืนเป็นแนว แนวตามไปหาร่องร่องควันครับผมหาปล่องควันทั้งพุ่น ชั้นแรกนะครับฟืนชั้นแรกนี่ชั้นสองค่อยว่างขวางครับผมอันนี้ จากนั้นไปก็ว่างขวางทั้งหมดเลยครับผม ว่างขวางขวางฟืน ชุดแรกนะครับ เอาครับผมขอเวลาเอาฟืนลงเตาสักครู่ครับผม <laughs> ประมาณนี้ครับผม หลังจากจัด ฟืนไปสักพักนะครับ มันมันเริ่มเริ่มไหลไหลมาเขาจัดเรียงบ่ได้ครับผมก็เลย เอาไม้ไผ่มาตอกไว้นะครับตอกคั่นไว้ แต่ว่าที่เอาฟืนใหญ่ไปหนาเตาครับผม ฟืนใหญ่ฟืนไม้ขามเนาะ นี่ครับ ไม้ขามโดนใหญ่ไว้หนาเตานักสองสามท่อนนะครับ จากนั้น จากนั้นจังจะเลี้ยง ฟืนแห้งนะครับฟืนแห้งแทรกไว้จักหน่อยเพราะเห็นเตาติดเร็วครับผม อันนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นไม้ ไม้หมาดหมาดเนาะ บ่ถึงกับแห้งครับผม ไม้หมาดแน่ไม้อันนี้แต่ว่าก็จัดเลี้ยงบ่ดีปานใดครับ บ่รู้จะหมดบ่ฟืนนะ เหลือฟืนอยู่หลายเติบอยู่ครับ นี่ครับ เหลือฟืนโอ้พอสมควรบ่รู้จะจัดเลี้ยงไว้บด หมดฟืนหรือเปล่านะครับเนาะ ก็รอรับชมครับผม เดี๋ยวตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงแล้วครับเดี๋ยวเขาไปกินข้าวกันครับผม หิวข้าวแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ก็ หลังจากเที่ยวฟืนเข้าเตานะครับเข้าเตาแล้วก็ ปรากฏว่าฟืนเหลือครับผม เขาแล้วตอนบ่ายๆครับเมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็จัดการเลยครับจุดไฟจุดไฟตะบายเมื่อวานเลยครับผม เขาเสร็จแล้วก็จุดไฟเลยนะครับเนาะ เมื่อคืนนี่นึกว่าฝนจะตกครับ มา ออกมาเบิ่งตอนประมาณสองทุ่มนะครับ นึกว่าฝนจะตกก็ บ่ตกครับเอาสังกะสีบังไว้จักหน่อยเพื่อว่าบ่ให้น้ำ ไหลลงนะครับเนาะ มาสังเกตเบิ่งควันครับผมมื้อนี้ ควันเริ่มเริ่มพุ่งแล้วครับ แสดงว่าเตาก็ติดแล้วครับผม ติดไฟข้างในแล้วครับ เพราะว่าหน้าเตาเฮาเฮาบ่ดังไฟใส่แล้วครับ ปล่อยแล้วครับ หน้าเตาเหลือแต่จะรี รีทาง อากาศเขานะครับเนาะรีลงจักหน่อยอันนี้มันจะกว้างเกินไปครับ เฮ็ดให้ฟืนเฮา ฟืนหน้าเตาหมด ออกสีเป็นงอกสีขาวนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จะจัดการรีลงจักหน่อยครับผม นี่ครับ อาการลักษณะเตาเตาติดไฟแล้วนะครับเนาะฟืนติดไฟแล้วมันจะควันพุ่งสิครับ ได้การแล้วครับผมมื้อนี้ก็ค่อยมาเบิ่งเรื่อยๆครับ สังเกตอาการไปเรื่อยๆครับประมาณสองสองมื้อ ถึงสามมื้อแล้วครับ มื้อที่สามก็น่าจะได้ปิดครับผม สังเกตลงไปเรื่อยๆครับ เตานี่มาลุ้นกันครับว่าจะได้ ถ่านหลายกว่าเตาที่แล้วหรือเปล่านะครับเนาะ ก็ ซ้อมๆเบิ่งเพราะว่า ได้ข่าวว่าพายุจะเข้านะครับ วันที่สี่ที่ห้านี่ ไม่รู้จะ มีผลกับเตาเฮาหรือเปล่า ก็รอลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม ตรงนี้ ยังมี ปล่องที่ ปิดบ่สนิทนะครับเนาะจะมีรูรั่วครับผม ก็สิ ปั้นดินมาเปิดจักหน่อยครับ มาเปิดมาปิดรูป ไปจักหน่อยเพราะมันบ่มีรอยรั่วนะครับเนาะ เพราะว่าปากเตาเขาเปิดไปนี่สำคัญครับเพราะว่า ดิน ดินเก่ากับดินใหม่มันบ่ประกบกันสนิทนะครับ เอาครับผม เดี๋ยวจัดการ สะสางตรงนี้จะเข้าครับ ครับผม มื้อนี้ก็หลังสงกรานต์ครับพี่น้อง หลังจากปิดปิดเตาไปตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะครับว่าจะเปิด เปิดก่อนสงกรานต์แต่ว่าก็บ่ได้เปิดครับผม เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ เอามื้อนี้ก็ได้เลิกครับผมหลังสงกรานต์วันที่สิบเก้านะครับมื้อนี้สิบแปด สิบเก้าครับผม ได้เวลาว่าสิมาเปิดเตาครับมาออกมาสายในจักหน่อย ก็เพิ่งเสร็จภาระทางบ้านนะครับเนาะ เอาครับไปเบิ่งนำกันครับว่าสิได้จักกระสอบครับมื้อนี้ โอ้ เปิดออกมาเครื่องนึงแล้วครับผมพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งในเตาดูสิมี เหลือพวกเครื่องเตาวะครับ นี่ครับผม ก็ยัง ออกลักษณะ ม่วนๆอยู่ครับ โอ้รู้เหลียวชัดเหลียวเห็นบ่ โอ้หน้าเตาเกลี้ยงเลยครับพี่น้อง เออปล่อย เปิดไปโดนคนนะครับเนาะ แต่ว่า น่าจะเป็นถ่านดีอยู่ครับ อาจจะขาว นิดหน่อย อย่างว่า กลิ่นกลิ่นข้างบนนะครับเนาะความร้อนอยู่ข้างบน พื้นไต่ข้างล่างสั่นล่างนะครับ สั่นล่างก็ได้การนะครับผม ที่ว่าอาจจะได้ถ่านอยู่หรอกครับ มาลุ้นกันครับว่าสิได้หลายก็แบบตั้งหรือเปล่าครับผม ถ่าน ไม่เกินพิกัดเยอะครับพี่น้อง ข้างบนจะ ไม่สุกเกินสุกเลยครับ ถ่านสุกเกินสุกเลยครับรอบนี้ เพราะว่า ควันจะขึ้นเทิงหลายก็ลงข้างล่างนะครับ ข้างบน ข้างบนโล่งข้างล่างแน่นครับ ไฟก็เลยขึ้นข้างบนหลายกว่า สำหรับเตาว่างว่างแนวนอนนะครับเนาะแต่แนวตั้งก็อาจจะ พอดีก็ได้ครับเหลือส่วนนิดหน่อย อันนี้ก็เหลืออยู่ครับแต่ว่าบ่หลายครับผม นะครับ เหลือ เครื่อง เครื่องทอนนะครับเครื่องทอนน้อยๆนะครับผม เหลือส่วนนิดหน่อยครับ แต่ว่าใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าอยากใหม่หลายโพด รอลุ้นครับจะได้ พ่อสิบสอบบ่ เหลืออยู่นี่ก็น่าจะ หลายเติบอยู่ครับผมนี่น่าจะสี่สอบห้าสอบอยู่ครับ เอาลุ้นกันไปครับผม เรียบร้อยครับผม ได้ ได้ถ่านประมาณสิบ ได้สิบเอ็ดสอบครับผม สิบเอ็ดกระสอบปุ๋ยเนาะ ก็ เป็นถ่านถ่านไอ้นี่ครับผม ถ่านไม้น้อยเนาะมัน ได้บ่ได้เป็นฟืนเป็นถ่านหลายครับผม มัน ยัดยัดแน่นกว่าปกติ ยัด เพราะว่าทุกครั้งทุกครั้งนี่เป็นถ่านไม้ใหญ่นะครับเป็น มันยัดบ่ลงยัดบ่แจบดีคือถ่านไม้น้อยครับผม ก็ถือว่าบ่บ่เกินกันหลายครับ ประมาณสิบ สิบสอบขึ้นเนาะ รอบที่แล้วได้สิบสองรอบนี้ได้สิบเอ็ด เหลือเศษนี่ครับผมเศษเศษถ่านที่เหลือนะครับ เตาก็อยู่ในสภาพปกติครับผม ถือว่าใส่งานต่อได้เลยครับ นี่ล่ะโอ้ รูปองปองควันก็ รูเดียวนะครับ นี่แหละครับผม ข้างในยังยังใส่ได้ปกติเลยครับผม ดินบ่รุ่นบ่ ซุยปานใดนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม สำหรับ ปั้นเตาปั้นครั้งหนึงน่าจะ ใช้ได้ประมาณสามปีนะครับ สองปีถึงสามปี ปีละสองสามเตานะครับ นี่แหละครับผม สรุปจบก็คือ นี่ครับผมเหลือฟืนน้อยเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาเขาได้อีกจักเตาหรือเปล่า ต้องหามามาเพิ่มอีกครับ หามาเพิ่มอีกหลายเติบครับผม จึงจะได้อีกเตาหนึ่ง เผาปีละสองเตา ถึงสามเตานะครับแต่ถ้าเผาผู้เดียวสองเตาก็ใช้ได้พอใส่ครับผมครัวเรือนหนึ่งเนาะ ครัวเรือนหนึ่งประมาณสิบกระสอบนี่ครับผม สิบสี่สิบห้ากระสอบก็ ถึงรอบปีนาครับ ก็มาเผาไม้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวทองก็ขอฝากน้ำเลยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับ สำหรับการเผาถ่านนะครับเนาะเผาไว้ใส่เองครับ ในครัวเรือนเนาะครับเนาะ จาก ไม้ หัวไรปลายหน้านี่แหละครับผมไม้ขามไม้เกษตร ไม้ยูคาลิปตัสครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ขอโดดน้ำสระจักหน่อยนะครับพี่น้องวันนี้ ฮ้อนครับ แล้วก็พกพร้อม